เอาละครับ ตอนนี้เนื้อเรื่องใหม่ก็อัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตแล้ว สดๆร้อนๆเลย <laughs> ผ่านบทที่ 35 ด่านเนื้อเรื่อง3อะไรวะ ไอ้นี่ไม่มีอะไรใหม่เหรอ ไอ้นี่มันไม่อัปเดตใหม่เหรอ ไอ้ด่านจันทราอะไรเนี่ย ทำไมมันเงียบวะ อัปเดตกี่โมง การเดินทางของดาราและจันทรา เอามันก็มาใหม่อยู่นี่ ทำไมมันไม่ขึ้นให้ดูวะ อ๋อ ยังไม่ผ่านเงื่อนไข ยังไม่ผ่านเงื่อนไขเหรอ หมายความว่ายังไงวะ ผ่านด่านเนื้อเรื่อง โอ้ย จะรู้ไหมล่ะ ให้กูผ่านเนื้อเรื่องก่อนเลย ก็ไม่บอกกันไง ไม่ใช่อะไร กูไม่อ่านเอง กูไม่อ่านเอง <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย What มีหนังสั้นด้วย
一つの物語が終わるとき、
เมื่อเรื่องราว อ้าว
私たちはその始まりを
เราจะคิดถึงมันเสมอ
まるで昔に戻ったかのように。
例えば今のように。そうだろう。君は驚いていないようだ。この景色、懐かしいだろう。
うぬぼれないで。彼女は私たちと違う。まだ進み続けるんだから。どう？私に会って驚いた？ところで、一人足りないね。うん、これで揃った。
しかし残念だ。僕たちの物語はもう終わった。
ตัวอะไรวะ
過去の人は過去に残ってもらおう。
じゃあ、さよなら。
นกที่ไหนมาร้องวะ
なんか言ってくれない？
よくやった。
เหี้ย
メイ先輩。昔と変わらないね。いろいろあったね。本当にいろいろあった。今回もここでお別れなの？いいえ。今回は最後まで一緒に歩くわ。
ทำไมบทมันดูเลสเบี้ยนจังวะ <laughs> เลสเบี้ยน เลสเบี้ยง
そう。私たちはさまざまな場所に行き、たくさんの思い出を残した。これも愛の物語。きっと愛に満ちた景色が始まる。だから昔と同じように一歩ずつ前に進もう。ほら、私たちの足跡、どんな時もそこにある。
โลกภายนอกก็
キアナ。
ฮิเมโกะใช่ไหม เอ้า
Good friends are going away.
มันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ มีไก่ด้วย ไอ้เหี้ย ขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวน ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า ไม่รู้ว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ <laughs> ก็ต้องไปดูช่องอื่นแล้วเป็นยังไง อะไรเป็นอะไรวะกูงงอันนี้ มันตัดไปตัดมาไหม <laughs> นึกว่าจะไม่ยาวมันยาวเนี่ย กับท่านทุกท่านที่สนับสนุน สมาธิอดีตปัจจุบัน ที่ ขอบคุณที่ร่วมเดินทาง นี่คือเรื่องราวร่วมกันในอนาคต <laughs> มึงให้กูเป็นแรปเปอร์เลยไง เร็วชิบหาย ขอบคุณที่ดูวิดีโอ แล้วมึงก็มีเนื้อเรื่องใหม่ด้วยมัตตา ด่านที่ 16 นะครับ เคียน่าลุยเลย เดินไปสู่อนาคต ผ่านด่านสมาชิกไปเกินหนึ่ง ไม่มีใครถูกกวาดล้าง มีเคียน่าเลย โอเค มีเคียน่าแหละ แล้วก็ต้องมีเคียน่าแล้วให้มีอะไรอ่ะ ให้มีอุลตร้าแมนทิกเกอร์หรือไง อุลตร้าแมนทิกเกอร์ไม่น่าอยู่ดวงจันทร์นะ อาจจะเป็นยามภู หรือหุ่นอะไรวะ หุ่นเทล่า ไม่ใช่เทล่านี่หว่า
これは
นี่คือเรื่องราวที่เรา
私たちが共に作った物語。
ร่วมกันสร้างขึ้นมา
物語は終わりを迎えるけど、
ทุกเรื่องราวย่อมมีจุดจบแต่ความทรงจำและความรู้สึก
残された記憶、届いた感情も
ที่ทิ้งไว้จะไม่หายไป
消えたりしない。それは後世の鍵として
มันจะกลายเป็นกุญแจของผู้สืบทอดเพื่อให้ถูกจดจำ
人々の記憶
จากนั้นก็จะเชื่อม
未来永遠存在する。
โยงไปสู่อนาคตและยังคงอยู่ตลอดไป
例えば、
โดยตัวอย่างเช่นทุกครั้งที่เราเปิด
このタイムカプセルを開けるたびに、
ไม
私たちは
ไทแคปซูลอันนี้
キアナ・カサーナという女の子と再会できる。
เราจะได้พบกับเด็กสาวที่ชื่อเคียน่าอีกครั้ง
あの時の彼女は
ในตอนนั้นเธอยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลก
まだ世界のことをよく知らなかった。そして
และเราก็รู้ด้วยว่าสิ่งที่รออยู่
彼女が選んだ道には、来るべき困難や
บนเส้นทางที่
逃れられない運命が待っていることを
เธอเลือก คือความทุกข์และชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
私たちは知っている。でも
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ
何より大事なのは、その後
หลังจากนั้นเธอก็จะได้พบกับสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกเช่นกัน
彼女は世界で最も美しいものに出会うという。そう、
ซึ่งก็คือสมบัติล้ำค่าที่เรียกว่าความรัก
愛という宝物。
วัด ขนโตดลุกเลยครับพี่น้องเอ๋ย ถึงกูจะอ่านก็ไม่รู้เรื่องก็ตามที <laughs> อะไรเนี่ย
お、
ข้อความจากเมย์
先輩からだ。
นี่นะ ฝันดีหัวหน้าห้อง เมย์เชน่าตื่นแต่เช้า พอมี พอตอบอ่านเอานะครับไม่ไหวละเรื่องของมึงครับเรื่องของมึงบอกเลย <laughs> มึงจะพิมพ์อะไรเรื่องของมึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่สนใจละ ฝันดีหัวหน้าห้องเองก็ตื่นแต่เช้าเลยนะ พอมีหอสัญญาไปเจ้า อ๋อมันต้องกดอีเหี้ยกูไม่รู้ ข้อความจากเมนี่นะ มันต้องกดกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
そうだよね。
ใช่แล้วล่ะ
新しい仕事、
อีกแป๊บเดียวก็จะได้เริ่มงานใหม่แล้ว
あっという間に始まっちゃう。でもその前に。
งั้นก่อนเริ่มงาน เธอถ่ายรูปทิวทัศน์จากพื้นผิวดวงจันทร์ออก มาด้วยอารมณ์เดียวกัน วัดอาณาจักรปีศาจฮังเลอร์ โลกในตอนนี้มีสีฟ้า และ บริสุทธิ์ ดังทุกวันที่ผ่านมาเป็นเวลาหลายพันล้านปี โปรแกรมสติกมาเหมือนจะเป็นเพียงความฝัน และสสารวัตถุสุดท้ายที่ดูเหมือนจะกลายเป็นตำนานไร้สาระ เหมือนดังเหตุการณ์ยามบ่ายอันยาวนาน นั้นที่เธอกระโดดลงมาจากโคม What?
何か足りない気がする。
แต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างหักขาดไป
そうだ。
หายไป จริงสิ
こうして、
แบบนี้แล้วก็แบบนี้
次は。よし、これでいこう。
เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว
キアナ、出撃。
เคียน่า ลุยแล้วนะ What เฮ้ย หืม เอา ความดีงามนิรันดร์ เอามึงจะ เดินไปสู่อนาคต ลาก่อนเคียน่าลาก่อน เอามึงอะไรจบอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย มันเปลี่ยนฉากใหม่นี่หว่า โอเค โหคุณผู้ชม จบได้ เฮ้ยผมขอ ลองเข้าไปดูอีกรอบดิ แป๊บนึงแป๊บนึง ผมจะกดข้ามเลย ขอเข้าไปดูแป๊บนึง เอ้ยลืมไป ถ้าเข้าไปอีกเราต้องเจอกับเด็กดีกว่า โอเคมาจบแค่นี้แหละ
これは私たちが
โอเคครับคุณผู้ชม ผมไม่ต้องออกเข้าเกมใหม่คิดดู <laughs> ออกเข้าเกมใหม่เลยนะครับเหี้ยมาก อุ้ยไอเนื้อเรื่องนี้มันถือว่ายาวนะเว้ย ถือว่ายาวแล้วก็มัน แล้วก็ดูเดือดเลือดขาด <laughs> วันพรุ่งนี้ที่มาถึง <coughs> ลาก่อนเคียน่า ลาก่อน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเคียน่า and the World and the King of Reason มันมีอะไรใหม่ๆไหมวะ อีก1 ชั่วโมงช่างแม่งไม่สนใจ จบแล้วนะครับเรื่องนี้ เอา เปิด เวลาเที่ยง โอเค เดี๋ยวผมมาทำใหม่แล้วกัน เปิดเที่ยงไอ้เหี้ย มันจะเปิดเที่ยงทำไมผมก็เปิดพร้อมเนื้อเรื่องดี โอ้ อะไรเนี่ย สมองหมา พิกัดของขัน พิกัดของฉัน มันตรงไหนของเคียน่าวะเนี่ย ตรงนี้แหละ แชร์ทำไมเล่า ตรงไหนของเคียน่าวะเนี่ย หลายคนไปเลือกที่ส่วนตานะครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมทำเองแล้วกัน โอเค ผมเลือกพิกัดแล้ว จบแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเบบี้บอย ขอบคุณที่เข้าร่วมกิจกรรม นี่เป็นรางวัลของคุณ thank you อ้าวไม่ใช่เหรอ โอเคครับ พอไปพักก่อนนะแม่ง ทำไปเยอะเลยวันนี้ มีกาชาอะไรเป็นพิเศษไหม โห อะไรไม่มี ไม่มีของที่ต้องการเลย โอเค จบแล้วนะครับ มันมีประกาศอะไรใหม่ไหม ประกาศมีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไรมั้ง โอเคครับมันจบแล้ว ลาก่อนเคลียร์หน้า <laughs> ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ